วันนี้จะคุยเรื่องยาตัวนี้ให้ฟังครับ ยาเม็ดสีเขียวเหลืองเนี่ยนะครับ Tramal หรือ Tramadol นะครับ พวกเราไม่สามารถจะไปหาซื้อใช้เองได้นะ ยานี้ใช้ตามคำสั่งของแพทย์เท่านั้นนะครับ ยาตัวนี้นะสมมติว่ามีอาการปวด1ถึง10นะระหว่าง1ถึง10เนี่ยนะครับ ต้องปวดประมาณ 6 ขึ้นไป 6 7 8 9 10เนี่ยนะคุณหมออาจจะเลือกใช้ให้ ยาตัวนี้นะครับออกฤทธิ์แก้ปวดโดยการที่ยาจะไปจับกับ receptor ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า opioid receptor นะครับ ประมาณฝิ่น ประมาณกัญชา ประมาณมอร์ฟีนนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นแน่นอนมันไปออกฤทธิ์ที่สมอง ไปลดอาการปวดที่จากส่วนกลางเลยจากสมองเลย เพราะฉะนั้นคนที่มีอาการปวดที่รุนแรงเนี่ยจึงมีอาการที่ดีขึ้นได้นะครับนะยานี้มีผลข้างเคียงเห็นไหมออกฤทธิ์ที่สมอง เพราะฉะนั้นซึมได้อ้วกนะนอนหลับมาก หรือบางคนเป็นวุ่นวายสับสนไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ติดยาได้ เพราะฉะนั้นห้ามหาซื้อมากินกันเองนะครับ ใช้ตามคำแนะนำของแพทย์เท่านั้นครับ